สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับโค้ชแจ๋วันนี้ในซีรีส์ที่สามนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นขอเช็ค ก่อนว่า ได้ยินเสียงชัดเจนภาพชัดเจนไหมนะคะ วันนี้มากันถึงซีรีส์ที่สามนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ได้ยินเสียงชัดเจนช่วยบอกหน่อยเนาะ อ่านะคะโอเคค่ะ วันนี้เราจะเป็นถึงซีรีส์ที่สามกันนะคะ เหมือนเดิมค่ะ วันนี้นะคะ เป็นซีรีส์ที่ใช้เวลาแค่ซีรีส์ละเจ็ดนาทีเท่านั้น เหมาะมากๆสำหรับคนมีเวลาน้อยนะคะ และต้องการขยับเขยื้อนร่างกายนะคะ ท่านผู้บริหารเจ้าของธุรกิจทั้งหลายที่มีปัญหาปวดหลังนะคะออฟฟิศซินโดรมหรือว่าอยากลดพุงนะคะ แต่ไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายเซตนี้เลยค่ะนะคะสี่ circuit สาม circuit ที่จะให้มาตั้งแต่สามวันต่อเนื่องนะคะ เดี๋ยวเราจะมารวมกันในสุดสัปดาห์นี้นะคะ ส่วนวันนี้ค่ะ ถ้าวันนี้จะเป็นการเน้นที่ เอ่อ เหมือนเดิม lower body และก็หน้าท้อง แต่วันนี้หน้าท้องจะเยอะหน่อยนะ โอเค จะได้ด้านข้างของท้องด้วยค่ะ เซตแรกนะคะ เราจะมาทำความเข้าใจกับท่ากันก่อนนะคะ โอเค นะ ได้ยินชัดเจนนะคะ ช่วยบอกแจ๋ว่าชัดเจนด้วยนะคะ ได้ยินไหมอ่ะ แต่ยังไม่เห็นนะคะ โอเค น่าจะชัดเจนแล้ว นะคะ โอเค ท่าที่หนึ่งนะคะ คือท่าที่ชื่อว่า reverse lunge นะคะ reverse lunge ปกติเวลาทำ leg lunge เราจะก้าวไปข้างหน้า แต่วันนี้เราจะก้าวไปข้างหลังนะคะ ก็คือเป็นลักษณะที่ก้าวไปด้านหลัง แต่ยังอย่าลืมค่ะเหมือนเดิม ให้เราเข้าใจว่าเวลาที่เราลงไป เข่าจะยังไม่แตะพื้นนะคะ สูงจากพื้นประมาณสักหนึ่งนิ้วนะคะ แต่ขาด้านหน้าและด้านหลังจะตั้งเป็นฉาก โดยที่เข่าไม่เลยปลายเท้าและด้านหน้าและด้านหลังเป็นฉากแบบนี้ แล้วก็ค่อยลุกขึ้นแบบนี้ค่ะนะคะ ใช้แรงจากขาด้านหลังดันขึ้นมา ก้าวไปข้างหลังยาวๆ ไม่ต้องรีบนะคะ แต่ขอให้คุณทำฟอร์มให้ถูกต้องนะคะ และที่สำคัญนะคะ เวลาที่เราลงไป เรายังคงควรที่จะต้องตั้งตัวให้ตรงนะคะ ตั้งตัวให้ตรง ตั้งตัวให้ตรงนะคะ โอเค ไป นะคะ ลงไปนะคะ เวลาที่เราไปข้างหน้าอย่างนี้เล็กน้อยได้ แต่ดึงกลับมาให้ตั้งตัวตรงค่ะ และก้าวกลับค่ะ ใช้แรงถีบจากขาด้านหลังดันตัวเองขึ้นมานะคะ โอเค เราจะทำท่าละ สามสิบ วินาทีนะคะ สามเซต และแต่ละเซตก็จะพักแค่หนึ่งนาทีนะคะ นี่คือท่าที่หนึ่ง อธิบายท่าแล้วนะ ส่วนท่าที่สองค่ะ ก็คือ rotating mountain climber หรือว่าปีนเขาแต่เป็นแบบที่เราได้ twist ข้างๆด้วยนะคะ เวลาเซตท่า ก็คือลงไปเหมือนจะเราจะ plank นะคะเนาะก้นโด่งได้เล็กน้อยและ twist ขึ้นมา ปกติ mountain climber คือขาตรงขึ้น ใช่ไหมคะ แต่วันนี้เราจะมีการ twist เข้ามาแบบนี้ ก็คือเข่าซ้ายไปหาศอก ไอ้เข่าขวาไปหาศอกซ้าย และเข่าซ้ายมาหาศอกขวาแบบนี้ สลับกันไป แบบนี้นะคะ โอเค เราจะได้ที่ หน้าท้องล่างแล้วก็ด้านข้างของหน้าท้องด้วยนะคะ โอเค และท่าสุดท้ายจะเป็น reverse crunch นะคะ ซึ่งท่านี้ค่ะที่เรามักจะเห็นทำกันเนี่ย มันมักจะทำแล้วมัน ไม่ถูกจุดเท่าไหร่ นะคะ เพราะท่านี้จริงๆเป็นการเน้นที่หน้าท้องล่าง นะคะ มาดูท่าเซต ถ้าท่าเซตถูกคุณถึงจะทำถูก สิ่งที่เรามักจะเห็น อันนี้คือสิ่งสิ่งที่เรามักจะเห็นก่อนนะคะ พยายามดันขึ้นแบบนี้ เนาะ มันเป็นการเหวี่ยงโดยใช้โมเมนตัม หรือว่าแรงผลัก ซึ่งมันจะทำให้เราได้ที่ นะคะ สายเข้ามาเดี๋ยวแจ๋โทรกลับนะคะ โอเคค่ะ นะ เพราะฉะนั้นค่ะ เรามาลองดูกันใหม่นะ เอาใหม่นะ ท่านี้ต้องเน้นที่ไม่ใช่การใช้โมเมนตัม แต่เป็นการใช้แรงจากหน้าท้องล่าง เพราะฉะนั้นจริงๆไม่ได้เราต้องการยกให้มันสูง บางทีเรานึกว่าการที่ยกสูงเนี่ย มันเป็นการได้บริหาร แต่จริงๆเป็นการใช้แรงเหวี่ยงมากกว่า มันเป็นการใช้ข้อต่อสะโพกนะคะ แต่ถ้าคุณเซตท่าถูก ก็คือ คุณอยู่ในท่าเตรียมที่ถูกต้อง วางมือไว้ โดยที่มันไม่ต้องใช้พลังจากมือในการช่วยดันให้มันกลายเป็นแบบนี้ ไม่ใช่แบบยกสูงไปอย่างเดียว มันจะเป็นการใช้ข้อต่อสะโพกมากกว่า แต่ถ้าคุณอยากได้หน้าท้องล่าง นะคะ วางไว้กับพื้นสบายๆ ตั้งขึ้นมาให้ได้อยู่แบบนี้ แล้วก็ น่องติดกับแฮมสตริงเสมอ และใช้แรงจากหน้าท้องล่างแบบนี้ คุณจะรู้เลยว่ามัน burn มากเลยตรงนี้หน้าท้องคือมันจะรู้สึกเลยว่าเราได้เกร็งตรงนี้ คุณไม่ได้ต้องยกสูงมาก แต่สะโพกคุณต้องพ้นพื้น นะคะ แล้วคุณออกแรงจากหน้าท้องไม่ใช่เป็นแรงเหวี่ยงนะคะ โดยที่โฟกัสไว้ว่าน่องติดกับแฮมสตริงเสมอนะคะ หนึ่ง สอง แบบนี้คุณจะโดนที่หน้าท้องเต็มๆ คุณไม่ได้ต้องยกจนมันพ้นศีรษะคุณไป แต่เน้นว่าน่อง ติดอยู่กับ แฮมสตริงเสมอแบบนี้เราถึงจะได้ที่หน้าท้องล่างนะคะ โอเค เราดูท่ากันไปแล้วนะคะ ดูท่าไปแล้วและเราจะทำกัน สามเซต เจ็ดนาทีเท่านั้น สวัสดีค่ะคุณหนิง นะ หัวใจสำคัญของการออกกำลังกาย ไม่ใช่ว่าเร่งๆทำให้เสร็จ นะคะ แต่เป็นการว่าคุณฟอร์มถูกไหม โฟกัสกล้ามเนื้อที่เราต้องการไหมนะคะ โอเคนะ นี่จ๋าจะตั้งนาฬิกาแล้วนะคะ เราจะ โอเคค่ะนะคะอยู่กันมาทั้งเช้าไม่มีใครโทรนะคะพอ พอไลฟ์ปั๊บมีคนโทรทันทีดีใจจังเลยเดี๋ยวแจ๋โทรกลับนะโอเค นะคะเรามาตั้งนาฬิกากันแล้วก็ทำไปพร้อมกันนะคะ โอเคนาฬิกานาฬิกา นะคะ โอเคค่ะอย่างที่บอกสามเซตพักหนึ่งนาทีเซตท่าละสามสิบวินะคะเพราะฉะนั้นโฟกัสที่ท่าโฟกัสที่กล้ามเนื้อค่อยๆทำไม่ได้ต้องรีบนะคะ ไม่งั้นคุณจะไม่ได้ในสิ่งที่มันควรที่จะได้ โอเคค่ะบาย เสียงนาฬิกาฉันทำไมไม่ดัง โอเคค่ะไป นะคะท่าที่หนึ่งค่ะ reverse lunge ช้าๆลงไปตัวตรง นะคะไม่ได้ต้องรีบค่ะยิ่งช้ายิ่งเมื่อยนะคะท่านี้ยิ่งช้ายิ่งได้ผล ตั้งตัวตรงๆค่อยๆทำ นะคะ ช้าแต่ต้องโฟกัสที่ท่านะ โอเคค่ะท่าที่สองนะคะ เราไปที่ Mountain Climber Twist ไม่ต้องนับค่ะแต่ตั้งนาฬิกาแล้ว twist เยอะๆ ทำไมวันนี้นาฬิกามันไม่ค่อยดังเลย โอเค และท่าสุดท้าย เป็น reverse crunch นะคะ อย่าลืมค่ะ เซตท่าให้ถูก ขึ้น จากหน้าท้อง โฟกัส สะโพกยกขึ้น โดยไม่ใช้แรงเหวี่ยง นะคะ เน้นที่หน้าท้องของตัวเอง ไม่ได้ต้องยกสูง แต่ยกด้วยหน้าท้อง ท่านี้คนปวดหลังจะสบายหลังด้วยนะคะและพักหนึ่งนาทีค่ะ เพราะว่ามันเหมือนได้นวดหลังไปด้วย ถ้าคุณทำถูกนะ โอเคเนี่ยค่ะแค่นี้ก็ร้อนแล้วค่ะ ไปกันต่อนะคะเหลือพักหนึ่งนาทีตามเวลา เจ็ดนาทีเท่านั้นค่ะ โอ้ย ร้อนมาก ขออากาศหน่อย โอเค นะคะกลับมาที่ reverse lunge พักหนึ่งนาทีนะคะ ใครมีเวลาตอนเช้าน้อยๆทำเซตที่จะให้ค่ะคุณได้ทั้งเรียกว่าทั้งทั้งขาและหน้าท้องเนาะ นะคะโอเค หายใจค่ะ ถ้าเมื่อกี้ จะค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะ ถ้าคุณโฟกัสที่หน้าท้องจริงๆ เพราะคุณไม่ได้ใช้แรงเหวี่ยง แล้วก็ไม่ใช้แรงกดจากพื้นนะคะ โอเคไป ช้าๆ ตั้งตัวตรง เชิดอก มองบนไว้ก็ได้ค่ะ สายตามองบนไว้ เราจะได้ไม่ห่อหลังนะคะ สัปดาห์นี้เล่น lower กันทุกวันเลย ขาแข็งแรง นะคะ โอเค และเตรียมตัวท่าที่สองค่ะ โอเค และท่าที่สามค่ะ นอนรอที่พื้นเลย โอเค เซตให้ถูก น่องชิดแฮม ขึ้น โอ้ยเมื่อยพุงนะคะ เซตที่สองแล้ว อีกเซตเดียวนะคะ ยืนขึ้นมาค่ะ โอเค ใครเข้ามาใหม่ทักทายกันได้นะคะ ช่วย feedback ไว้ให้แจ๋หน่อยเนาะว่าชัดเจนไหมนะคะ เพราะวันนี้ต้องใช้นาฬิกาก็เลยไม่สามารถจะมองหน้าจอได้นะ โอเคนะคะ ถ้า มีตรงไหนที่แจ๋ปรับปรุงได้แจ๋จะได้ปรับปรุงนะคะ ทิ้งคอมเมนต์ของคุณไว้ค่ะนะคะว่าปัญหาของคุณมีอยู่ตรงไหนบ้าง แล้วก็อยากให้แจ๋ช่วยแนะนำอะไรนะคะ แต่สำหรับคนที่จริงจังและอยากเปลี่ยนแปลงทักเข้ามาค่ะ ให้คำปรึกษาฟรี สิบห้า นาที วันละ ห้า ท่านเท่านั้นนะคะ โอเค เซตสุดท้ายแล้ว สู้ๆนะคะ จริงๆการออกกำลังกายไม่ได้ต้องใช้เวลาเยอะนะคะ ขอให้โฟกัส เซตสุดท้ายนะคะ มีเวลา เจ็ด นาทีก็ สร้างความแข็งแรงได้ค่ะนะคะ แต่ในวันที่เราไม่ได้ต้องทำงาน เราก็ลองหาสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที มันก็จะทำให้เราสามารถเพิ่มความแข็งแรงของร่างกายเราได้ นะคะ หัวใจของการที่จะลดพุงแล้วลดปวดหลังเนี่ย มันคือการลดอาหารปรับเปลี่ยนอาหารเป็นหลักมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ โอเคท่าที่สองนะจ๊ะ เกลียดท่านี้มากเลยนะบอกจริงๆเหนื่อย และท่าสุดท้ายค่ะ โอ้ย หมดแรง ท่านี้จะเหนื่อยมากๆถ้าคุณออกแรงที่หน้าท้องจริงๆแต่มันจะง่ายมากๆถ้าคุณใช้แรงดันจากพื้นด้วยมือ และใช้แรงเหวี่ยงจากสะโพกนะคะ เจ็ดนาทีผ่านไปครบแล้วค่ะ ทุกท่าน นะคะลองนำไปฝึกกันดูนะคะเดี๋ยวขอดูหน้าจอก่อน โอ เค อุ๊บค้างค่ะ มีสายโทรศัพท์เข้ามาค่ะที่ค้างนะคะโอเคค่ะทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเรา กลับมาเจอกันอีกพรุ่งนี้พรุ่งนี้นะคะ จะเป็นวันที่เป็นวันหยุดใช่ไหมวันเสาร์อาทิตย์เนาะอยากให้คุณลองเตรียมเวลาประมาณยี่สิบกว่านาทีค่ะเราจะเอาสาม circuit มารวมกัน ใครที่อยากจะรู้ว่าเฮ้ยถ้าฉันเอาสาม circuit มารวมกันจะเหนื่อยขนาดไหน พรุ่งนี้มาทำไปพร้อมๆกันค่ะนะคะโอเคเนาะแล้วก็อย่างเดิมนะคะ อย่างเดิมค่ะ ถ้าใครที่จริงจังนะคะและอยากเปลี่ยนแปลงจริงๆค่ะ แต่ทำแบบเดิมๆมาแล้วเอ๊ะมันไม่ไม่ได้สามารถเปลี่ยนแปลงคุณได้ทักเข้ามาค่ะนะคะจะให้คำปรึกษาฟรีสิบห้านาทีนะคะมีที่ว่างสำหรับวันหนึ่งประมาณห้าคนเท่านั้นคนที่จริงจังส่วนใครยังไม่มั่นใจมีอีกสองทางนะคะซึ่งสามารถติดต่อจะได้หรือได้รับ คำแนะนำจากแจ๋อันที่หนึ่งก็คือคุณสามารถขอเข้ากลุ่มนะคะ เข้ากลุ่มฟรีนะคะ ปลดล็อกปวดหลังฟรี ไปลองทำดูเองก่อนได้ เดี๋ยวแจ๋ก็จะมีคำแนะนำให้ในนั้นอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะ หรือทางเลือกที่สองค่ะ ถ้าอยากแบบเออเขาเรียกว่า take action เลยอะค่ะ take action ให้ลองปฏิบัติจริงใน ยี่สิบเอ็ด วัน มาร่วมกิจกรรมด้วยกันนะคะ กิจกรรม ยี่สิบเอ็ด วันเนี่ย มีค่าใช้จ่ายเพียงแค่ สามร้อย บาท เหมือนคุณมีเทรนเนอร์ที่คอยดูแลอาหาร แล้วก็การออกกำลังกายให้คุณ ยี่สิบเอ็ด วัน ตกวันหนึ่งแค่ สิบสี่ บาท อันนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษเลยสำหรับช่วงโควิดนี้นะคะ มาร่วมกิจกรรมการแจกรับได้อีกประมาณแค่ สิบ ท่านนะคะ กิจกรรมจะเริ่มวันแรกวันที่ ยี่สิบเอ็ด แต่ถ้าเกิดคุณพร้อม นะคะ คุณเริ่มต้นได้แจกดูแลคุณแถมให้เลยค่ะนะคะ สนใจทักเข้ามานะคะ ทาง inbox เท่านั้นนะคะ สนใจแบบไหนถามแจกเข้ามาได้เลยค่ะ โอเคสำหรับวันนี้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย ร้อน โอ้ยสวัสดีค่ะ